ข่าวมาข้ามแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ 21 พฤศจิกายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เย็นนี้ขอเสนอ โอนาน่าหวังจะฟิตทันเฝ้าเสาเกมผีเยือนทอฟฟี่ในครั้งนี้นะ โดยทางอังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูของทางแมนเชสเตอร์นะฮะหวังจะฟิตทันในการลงเฝ้าเสาในเกมพรีเมียร์ลีกในช่วงวันอาทิตย์นี้ หลังมีปัญหาการบาดเจ็บจากทางทีมชาติแคเมรูนโดยทางเดลี่เมลสื่อกาอังกฤษรายงานข่าวนะว่าโอนาน่าเองนั้นตั้งความหวังว่าจะสามารถเฝ้าเสาให้กับทางแมนเชสเตอร์ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเยือนกูดิสันพาร์คของเอเวอร์ตันในวันอาทิตย์นี้จงได้ แม้เพิ่งจะได้รับอาการบาดเจ็บจากการรับใช้ทีมชาติแคเมรูนมาก็ตามทีจากการรายงานข่าวระบุเลยว่าโอนาน่านั้นมีปัญหาอาการบาดเจ็บบริเวณเชิงกรานแต่ผลตรวจแสดงให้เห็นนะว่าไม่ได้มีปัญหากล้ามเนื้อตึง ซึ่งต้องใช้เวลาในการพักรักษาตัวนานกว่า โดยเหตุนี้ทำให้ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของแมนยูมีความหวังที่จะลงทำหน้าที่ได้ตามปกติในครั้งนี้นั่นเองนะ โอนาน่าเองมีปัญหาจากเกมกับทางมอริเชียสเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา หลังจากนั้นสมาคมฟุตบอลแคเมรูนก็ยืนยันการถอนตัวออกจากทีมเพราะปัญหาที่กระดูกเชิงกรานไม่สามารถจะลงเฝ้าเสาให้กับเกมพบกับทางลิเบียวันอังคารนี้ได้อย่างแน่นอนนะ หากโอนาน่าฟิตสมบูรณ์แบบไม่ทันเวลาเอริกเชนฮากผู้จัดการทีมแมนยูก็จะต้องใช้งานอันตรายบัญชีเดียลงเฝ้าเสาแทน โดยผู้รักษาประตูทีมชาติตุรกีเองนั้นยังไม่มีโอกาสในการลงประเดิมสนามในทีมชุดรองของทางเรดเดวิลเลย แม้แต่รายการคาราบาวคัพก็ตามที โดยบายินเดียเพิ่งจะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะฮะหลังจากที่ลงเฝ้าเสาให้กับตุรกีในเกมอุ่นเครื่องที่บุกไปชนะเยอรมนี 3-2 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะ นะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรโอนาน่าจะมาแล้วนะจ๊ะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ แบรนดโดกร้าวเนเวสต้องลงเรือไม่ใช่ผีนะ โดยงานที่ทางด้านของไบนาโดซิวาเพลย์เมเกอร์ของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ประกาศนะฮะกลางวงว่ามิดฟิลด์เนื้อหอมชูอัลเดเวชต้องมาเป็นศิษย์น้องเข้าที่อาร์ทีอาร์สเตเดียมเท่านั้นหาใช่ลงเอยกับทางแมนเชสเตอร์อาริร่วมเมืองหรือไม่ โดยการรายงานจากทางสื่อหลายสำนักของทางโปรตุเกสอ้างเลยนะว่าแมนยูแล้วก็ทางซิตี้เองนั้นเริ่มจะทาบทามนะฮะดีกรีเซเลเซา3 นัดตั้งแต่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจากที่ทางนักเตะคนนี้นั้น แจ้งเกิดยังเอสตาดิโอนดาบรุยเมื่อช่วงซีซั่นก่อนตกต่อเนื่องถึงฤดูกาลนี้ลงสนามไปทั้งสิ้น 18 นัดทำไป 1 ประตู 1 แอสซิสต์ในครั้งนี้นะกระทั่งเบร์นาโดได้มาคลุกคลีกับทางดาวเตะเยลลิสบอนในแคมป์ทีมชาติก็ยิ่งเชียร์ประใบสีฟ้าเร่งมือก่อนจะปิ้วไปในครั้งนี้ ถ้าผมสามารถจะออกแรงฉุดเต็มที่เอาชูอัลเดเวสมาอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้การเปิดปากผ่านทางB24 โปรตุเกสผมอยากจะเห็นชูเอาคนนี้มาร่วมงานกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้แทนที่จะเป็นแมนเชสเตอร์อย่างแน่นอนอันหนึ่งเบนฟิก้าคงจะไม่อยากจะขายลูกหม้อตลาดหน้าหนาว 2024 นี้เว้นเสียแต่ว่ามีทีมใดทีมหนึ่งกล้าที่จะจ่ายค่าสัญญามูลค่ากว่า 120 ล้านยูโรในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะก็จะบอกว่าให้ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้นห้ามไปแมนยูเด็ดขาดนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาได้ยังไงเอเจนต์เด็กเทพซานโตสเรียกผีเข้าคิวซ้อมในช่วงคิวช่วงเดือนมกราคมนี้โดยทางราฟาเอราปิเมนตาซูเปอร์เอเจนต์ของมาโกสเรโอนาโดกองหน้าของซานโตสในบาซิเรโลลีกบราซิลออกมาแจ้งไปยังค่ายที่สนใจทั้งทางแมนยูและก็อาร์เซนอลลงประมูลแย่งลายเซ็นตลาดหน้าหนาวนี้ดาวเตะวัย 20 ปีรายนี้ตกให้เป็นค่ายความสนใจจากหลายค่ายของยุโรปแน่นอนว่ามี 2 มหาอำนาจของพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ช็อตลิสต์แข้งแซมบ้ามาสักระยะหนึ่งแล้วรอแค่ระยะเวลาที่เหมาะสมเพื่อยื่นข้อเสนอเท่านั้นโดยกระทั่งล่าสุดทางซูเปอร์เอเจนต์สตรีนะฮะซึ่งรับบริหารงานต่อจากทางมิโน ไบรล่าผู้ล่วงลับโยนหินถามทางว่าผู้สนใจยังอยู่กันครบไหมโดยเอาตามจริงนะตั้งแต่ตลาดซื้อขายรอบก่อนเนี่ยเขาเกือบจะโดนปลดออกมาแล้วแต่เพราะสถานการณ์ด้านผลงานการกีฬาซานโตสกำลังเข้าได้เข้าเข็มจึงปล่อยผ่านไปก่อนการเปิดปากผ่านสื่ออิตาเลียนในครั้งนี้ โดยงานนี้ถ้าผมทางด้านเขาเนี่ยตกลงเล่นกับทีมต่อไปเพราะว่าอยากจะช่วยฝ่าฟันจนลีกจบฤดูกาลนะหมอนั่นเนี่ยไม่ต้องการจะชิ่งกลางคันเพราะนั่นเป็นเรื่องที่เสียมารยาทมากแต่ปัจจุบันเวลาได้มาถึงแล้วนะฮะที่จะโยกย้ายเขาอยากจะมาเล่นหาประสบการณ์ที่ยุโรปตลาดหน้าหนาวนี้เจอกันอย่างแน่นอนนักเตะลงเล่นไปทั้งสิ้น 45 นัดในทุกรายการในช่วงซีซั่นนี้ทำไปแล้วทั้งหมด 21 ลูกกับอีก 4 แอสซิสต์เป็นผู้เล่นสไตล์เบอร์ 9 แต่ก็ทางออกด้านข้างได้สัญญาปัจจุบันจะถึงช่วงสิ้นเดือนปี 2026 ในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาได้ยังไงเติมเก๋าสักหน่อยสกายสปอร์ตเผยบาเยิร์นมิวนิกหวังดึงราฟาเอลวารานมาร่วมทัพในช่วงปีใหม่นี้ โดยสื่อดังเสือใต้หวังจะดึงดาราชาวฝรั่งเศสของปีศาจแดงมาเสริมทีมในช่วงตลาดนักเตะช่วงเดือนมกราคมโดยทางสกายสปอร์ตเยอรมนีสื่อกีฬาท้องถิ่นชื่อดังของเยอรมันรายงานข่าวว่าบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันสนใจในการดึงตัวราฟาเอลวารานกองหลังจอมเก๋าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมช่วงตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้ซึ่งแนวรับวัย 30 ปีรายนี้เสียตำแหน่งตัวจริงให้กับทางปีศาจแดงในช่วงหลังโดยเอริกเทนฮากเลือกใช้งานแฮร์รี่แม็กไกวร์ตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟฝั่งขวามากกว่าซึ่งสื่อเมืองเบียร์ก็เปิดเผยได้ว่าเสือใต้เองนั้นกำลังจับตามองสถานการณ์ของกองหลังชาวฝรั่งเศสรายนี้อย่างใกล้ชิด โดยค่าตัวของวารานหากว่าย้ายทีมในช่วงตลาดนักเตะเดือนมกราคมคาดการณ์กันว่าจะอยู่ที่ประมาณราว 20 ล้านยูโรแต่สิ่งที่อาจจะทำให้บาเยิร์นมิวนิกต้องคิดหนักก็คือค่าเหนื่อยของเขาที่ปัจจุบันนั้นรับอยู่ที่ประมาณ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์กับทางแมนยูนะทางนี้วารานเองทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการจับคู่กับทางเลซันโดมาชิเนสเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่เขาได้เป็นตัวจริงเพียงแค่เกมเดียวจาก 8 เกมหลังสุดของทีมในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้มีโอกาสที่วารานจะไปหรือไม่ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าเงินจะถึงหรือเปล่าไหม เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาเรื่องยังไงหลังยิงทีมชาติไทยแมนยูแมนเชสเตอร์ซิตี้สนใจจะคว้าดาวดังยุโรปร่วมทีมให้ได้ส่งแมวมองไปดูแล้วนะ มีการยืนยันได้ว่า4สโมสรจากพรีเมียร์ลีกหวังจะคว้าตัวควินซ่าควารัสเคเรียปีกนาโปเลียทีมชาติจอร์เจียโดยงานนี้ความเคลื่อนไหวตลาดซื้อขายนักเตะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษช่วงหน้าหนาวนี้ค่อนข้างจะคึกคักหลังที่สื่อต่างประเทศรายงานว่า4สโมสรดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็นิวคาสเซิลสนใจในการจะคว้าตัวควินซ่าควารัสเคเรียปีกทีมชาติจอร์เจียของนาโปลีมาร่วมทีมในเร็ววันนี้โดยควินซ่าโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับทางนาโปลีลงสนามไปทั้งสิ้น 15 นัด ยิงไป 3 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ส่วนในเกมทีมชาติ 3 ประตูจากทั้งหมด 2 เกมหลังสุด ขณะที่พบกับทางทีมชาติไทยก็ยิงได้ 1 ประตู ช่วงเดือนตุลาคมดาวเตะทีมชาติจอร์เจียเหลือสัญญาจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน ปี 2027 โดยคาดกันว่าค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณ 85 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3.7 พันล้านบาท โดยสื่อเจ้าดังกล่าวรายงานข่าวเพิ่มเติมอีกแต่ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่ทีมของจากอังกฤษจะปิดดีลนี้ได้ทันทีนะ เป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่าคอรัสเคเลียนะฮะกลับมาเนื้อหอมกันอีกครั้งก็อยู่ที่ว่าใครจะได้ไปใครจะเงินถึง เรามาดูข่าวต่อมากันครับ แมนยูเซ็งเบนฟิก้าไม่มีแผนจะขายชูเอาเนเวสในช่วงมกราคมนะ โดยงานนี้ทางด้านของงานนี้ปีศาจแดงแมนยูของเรานะฮะคงต้องหันไปหาทางเลือกอื่นซะแล้วเพราะล่าสุดนั้นฟาบิชิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์มเบนฟิก้าไม่มีแผนนะฮะที่จะขายการทำเงินจากการขายชูเอาเนเวสมิดฟิลด์เนื้อหอมอนาคตไกลในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ โดยเบนฟิก้าเองสโมสรยักษ์ใหญ่แดนฝอยทองไม่มีแผนที่จะขายชูเอาเนเวสกองกลางดาวรุ่งคนเก่งที่กำลังได้รับความสนใจอย่างจริงจัง จากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงตลาดนักเตะเดือนมกราคมตามการรายงานจากทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่เชื่อถือได้เมื่อวันจันทร์ที่ 20 พฤศจิกายนที่ผ่านมาและฤดูกาลนี้ดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสวัย 19 ปีรายนี้ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นนะฮะจนกลายเป็นที่หมายปองของหลายทีมชั้นนำในยุโรปซึ่งก็รวมไปถึงปีศาจแดงที่อยากได้ตัวเนเวสมาเสริมแดนกลางกันอีกด้วยขณะนั้นเองโรมาโน่คอนเฟิร์มผ่านทวิตเตอร์นะว่าเหยี่ยวลิสบอนในนั้นไม่มีความคิดที่จะเปิดการเจรจาขายเนเวสในช่วงเดือนมกราคมที่ถึงนี้แม้ว่าแมนยูจะส่งแมวมองมาจับตาดูฟอร์มของนักเตะหลายหนก็ตามทีพร้อมกับเสริมนะว่าเนเวสมีค่าเซ็นสัญญาอยู่ที่120 ล้านยูโรหรือประมาณ 4,560 ล้านบาทเท่ากับทางเอนโช เฟอร์นันเดสมิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาที่พวกเขาเองนั้นก็ขายกับทางเชลซีเมื่อ 1 ปีที่แล้วปัจจุบันเนเวสเหลือสัญญากับเบนฟิก้ายาวจนถึงช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2028 นู้นเลยนะครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ต่อกันยังไงโคตรจะยาวเลยก็ว่าได้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ